สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกค่ะของเมื่อวันที่4นะคะเดือนสิงหาคมค่ะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้า พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากเซียนฮ่มขามค่ะพี่น้องคะแนวทางของเซียนฮ่มขามงวดที่ผ่านมานะคะที่เราจับคู่เนาะบอกถึงตัวที่เราจับคู่ก่อนนะคะเราจับคู่งวดที่ผ่านมาจับคู่บ่เขาเนาะงวดที่ผ่านมาเรามักบนลักหน่วยนี่เรามักหนึ่งนะคะพี่น้องคะ มี2พร้อมเราบ่มักเราตัดออกเนาะเรามักหนึ่งเราเอาหนึ่งเราจับคู่ให้หาหนึ่งนะคะพี่น้องคะแต่ว่าในหลักที่เราให้มาเนาะเลขประกบนะคะเลขประกบหรือว่าเลขมา 100% เนี่ยเลขประกบของเรามาเขามา0กับ8นะคะพี่น้องคะแล้วก็เลขติดบนล่างเขามาหากับ8นะคะหลักหน่วยบนล่างเขา2ค่ะพี่น้องคะ เราจับคู่บ่เขาแต่ว่าในหลักของเราเนี่ยที่เราให้มานี่เขานะคะพี่น้องเอามื้อนี้นะคะแอดก็ติดตามคือเก่าค่ะสำหรับแนวทางของเซียนฮ่มขามนะคะแนวทางรัฐบาลไทยวันที่16สิงหาคมค่ะแนวทางได้มาแล้วพี่น้องคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆค่ะเซียนฮ่มขามค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ว่าบางหนึ่งหันคักอยู่เด่นเนาะค่ะเนาะเลขติดเลขหยังเนาะค่ะ
กับผมคือผมบอกแหละครับมันบ่ค่อยพลาดเด้
อืมค่ะ
มันก็สิติดมาแล้วเฮาจะจับคู่บ่ถือหรือบ่ถือผมก็จับคู่ถืออยู่เด้ผมบ่มักซื่อๆจับคู่52มีอยู่
โอ้ค่ะ โอ้แต่ว่าแน่นอนเนาะ
มันสุดมันนะสุดติด ครับ
โอ้เลขติดเลขหยังนี่มาหมดตัวนี้เนาะค่ะ
ครับแม่นอยู่ผมก็เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาห้าเอาแปดนะมาใส่หลักหน่วยนี่แหม
อืม
มันก็เป็น52มันก็มีอยู่มันหันบ่มักผมก็ไปวางหนึ่งสิมาผมก็ไปนำใส่5115
ค่ะ <laughs> ค่ะ เออถ้าจับเป็นก็มันสิมาทวนสามตัวบนนี้เนาะค่ะนี่
ครับ
อืม
อยู่ครับมันก็มาจังซี่ละสูตรผมบอกเลยเด้ที่แรกผมว่า สูตรมันแม่นอยู่คนน่ะสิแม่นบ่แม่น
ค่ะ
คนสิจับถือบ่ถือแค่นั้นเอง
แมนอยู่ค่ะ
คันบ่ถือเลขงวดใดก็คือ ตัวบ่มักไปตัวบ่ซื้อมันมีอยู่ล่ะสูตรมันได้อยู่แต่ว่าหันบ่มักว่าบ่ซื้อ
ค่ะ
อันว่ามันสิบ่มา
อืมค่ะ
อันนั้นรู้สึก1158เนาะผมก็ไปจับซะ1ซะไปจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ไปจับใส่หามันก็โอ้ยก็ถือหมดแล้วเนาะมันก็มี ตัวที่ว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์100%นี่ก็0189แม่นบ่
แมนค่ะ
มันก็มามันหันมานั่นล่ะมันหันคนหันสิมองเห็นบ่สิจับคู่ถือบ่
เอ ค่ะ
มันก็เป็นจังซี่แหละครับ ตลอดมาเป็นปีแล้วครับนี่
โอ้ค่ะ
มันเป็นปีเลยจับถืกมั่งบ่ถืกมั่งสิล่ะผมก็จังว่างวดได้บ่ได้แน่ได้ถืกแน่บ่ถืกแน่
อืม
เออครับนั่นแหละกับว่าหนึ่งสิมามันส้นหนึ่งส้นแปดว่าหนึ่งสิมามันบ่แม่นสักมันก็เลขเดินทั้งปีมันเนาะผมบอกแล้วบอกเลขเดินทั้งปี
ค่ะ แมนอยู่ค่ะ
0579มันก็เดินมาทั้งปีอันมันบ่มาน้ำหมู่ มันก็บ่มาน้ำหมู่มันก็มีแต่352พุ่นมันก็4งวดแล้วเนาะ
ค่ะ
สามงวดมันก็หามามันก็มาทั้งบนทั้งล่างแบบนี้น่ะ ผมก็บอกอยู่เด้มันบ่มา5
อืม
6งวดดำหน้า2-3ปีที่แล้วพุ่นน่ะ มันบ่มา5 6งวดนะหาบ่มาน้ำหมู่จักเดือมันมา50กับ53นี่แหละผมได้ทั้งล่างเลยได้งวดน่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เขาก็ดักคอมันถือกอยู่ถ้ามันบ่มาน้ำหมู่มันก็จากมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้มันสิเป็น7กับ9เด้ครับ
7กับ9สิคะ เอาเลยบ่คะ
ครับ เอาเลยก็ได้ครับเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
เลขมา 100% เนาะ
โอ้เลขอันเลขมา100%นะคะ
ครับ6 7 8 9ครับ
ค่ะ 6 7 8 9ค่ะ
ครับขีดเส้นใต้ไว้ที่7ครับ
ค่ะ
ครับเด่น7รอง9ด้วยครับงวดนี้นะ
ค่ะ
บัดนี้เลขติดบนล่างครับ
เลขติดบนล่างค่ะ
มี2มี5มี9ครับ
มี2มี5มี9ค่ะ
ครับ บัดนี้หน่วยแม่นๆ
ค่ะ
มี0มี2มี3
หน่วยนี่เป็นบนล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นบนล่างเลขติดเลข3ตัวที่เป็น259ก็ติดบนล่าง
อ๋อค่ะ อันนี้หน่วยบนล่างมีตัวใดแน่ก็คะ
มี0มี2มี3
มี0มี2มี3ค่ะ
มี6มี9
มี6มี9ค่ะ
ครับครับมันสิได้แบบนี้ตลอดได้ครับทุกงวดแบบนี้ล่ะเลขออกได้ก็คำนวณเลยครับ 2-3 มื้อก็ได้โลดครับ
อืม ค่ะ
บัดนี้ อันเลขติดบนล่างนี่เนาะผมฟันไปที่เก้าด้วยครับ
ค่ะ
เลขติดบนล่าง259นี่ฟันไปที่
ที่9ค่ะ
9ครับ ก็จับคู่กันอยู่นี่แหละครับแต่ว่าผมจับคู่ให้นะมันจะเป็น72 73
72 73ค่ะ
76 79
76 79ค่ะ
กันเพิ่น75ครับกันเพิ่น
กัน75ค่ะ
ครับ72 73ครับขีดเส้นใต้ครับ72 73
72 73ค่ะ
ครับ บัดนี้ล่างครับ
ล่างค่ะ
ครับล่างนี่คือ 92 93 95
92 93 95ค่ะ
96ครับ
96ค่ะ
ตัวกันคือ90ครับ
กันคือ90ค่ะ
ครับฟันไป92กับ93ครับ
92กับ93ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
สิจับคู่แม่นบ่แม่นก็บ่แน่เด้อครับเด้อเอาไปใส่อาจารย์เพิ่นแม่นๆหลักสิบหลักหน่วยเอา
ค่ะได้ค่ะ
ใส่เอาหลักสิบหาหลักสิบครับหลักหน่วยของผมนี่บ่พลาดจักงวดดอก
อืม
มาทั้งบนทั้งล่างงวดมัน24กับอัน24กับ26น่ะมาทั้งบนทั้งล่างเลยเด้
ค่ะ
งวด24 26นั่นผมบ่ได้ให้เนาะ
ค่ะ
มันเป็นหน่วยนะคือ03467มันก็มา24ก็มา26
ค่ะ
มีอยู่หลักหน่วยทั้งหมดบ่ค่อยพลาดครับอันนี้มันสัก
อืม
อัน2เลข2เลข5เลข9เนี่ยครับ30งวด มันสิผิดอยู่ประมาณ4งวดครับ
โอ้โอ้สถิติดีด้วยค่ะเนาะนี่
ครับ
อืม
ก็สถิติดีครับ
ค่ะ
อันนี้แห่งเลขมา 100% นี่โอ้มันบ่พลาดจักเทื่อครับอันนี้เป็นเงิน <laughs> เป็น10ปีแล้วครับอันนี้นะ
เออค่ะ
10ปี10ปีสิพลาดอยู่4ครั้งหรือ5ครั้งนี่แหละ
โอ้
ครับสถิติเพิ่นนั่นล้นอยู่หลายครับเก่งอยู่ผมก็ใช้มันตลอด
โอ้ค่ะ
อยู่มีอีกสูตรหนึ่งอยู่ผมสิบอก FC ครับบอก
ค่ะ
หลัก10เนี่ยบวกด้วย8ครับเอามาเลย3ตัวบัดนี้
ค่ะ
อันนี้30งวดสิผิดอยู่3ครั้ง
ค่ะ
30งวดจะผิดอยู่3ครั้งครับ
หลักสิบบนหรือหลักสิบล่างคะ
หลัก10บนคือครับบวกด้วย 8
อ๋อ 10บนนี่บวก8ค่ะ
ครับเกินไป3ตัวครับ
แล้วก็นับไปอีก3ตัวบ่คะ หรือว่าจั่งใดก่อน
ครับ เดี๋ยว
ลองบวกให้ในสำหรับอันงวดนี้มันเป็นยังไงก่อน
ก็คือ5เนาะครับมัน8มันออก 8 5 2เนาะ
อ๋อ ค่ะ
เอา5บวกกับ8บวก8คงที่ได้
ค่ะ
งวดก่อนกะ3 2 4ก็เอา2บวก8
ค่ะ
มันก็ได้0 1 2มันก็มา52
โอ้คือเราบวกได้แล้วเราก็นับไปอีก สามหรือสองก่อนคะ
สามตัวครับ
นับไปอีกสามเนาะบวกไปแล้วก็
ครับ
นับไปอีกสาม
งวดนี้ คนนี้ก็คือ มันออก825เนาะครับคือหลักสิบก็คือเลข 5ก็มาบวกกับ8บวก8คงที่ครับทุกงวด
ค่ะ ค่ะ
8คงที่มันก็จะได้3 4 5เลข้
โอ
นี่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าสถิติเพิ่นนั่น30งวดนั่นมันสิผิดอยู่3ครั้งเอง
อืมค่ะ
เก่งมันกระสูตรเก่งๆแบบนี้แหละ
โอ้ย ตรงมีในนี่ตรงมีในนี่เนาะอัน
งวด งวดนี้ผมฟันสามเด้อครับเด้อเล
ฟันสาม
ข ส้นหลายสูตรก็คือ7กับ3ครับผมก็ซื้อเป็น3773 3773เด้อครับจับกลับเด้อเขาเลขผมได้กลับเด้อ
เออค่ะ
เป็นบนล่างพร้อม
อันอย่างหน่วยบางหนึ่งหันมันมาทั้งสามตัวเด้หน่วยหลักหน่วยบนล่างนี่
หลักหน่วยบ่ครับ
มัน แม่นหลักหน่วยบนล่างบางหนึ่งหันมันมาทั้งสามตัวเลยมาสองมาหามาแปดจากสถิตินี่ หลักหน่วยนี่มันเคยสามตัวแบบนี้ดูปานใดคะ
มัน เว้ยมันก็แล้วแต่ครับอันนี้นะ
โอ้แต่ว่าบางหนึ่งมันมาสามตัวเนาะหลักหน่วยเนาะ
ครับ
อันมาเป็นสามตัวบนจังซี่นะหมายถึงว่า
โอ้มันครับมันก็มาครบมันสูตรแต่ละสูตรน่ะมันบ่ผิด
อื
เด้บ่ผิดมันลางเทื่อก็แต่ว่าสูตรบางครั้งนี่
ม
อย่างต่ำก็มาตัวหนึ่งดูวันนี้มันก็มาศูนย์เนาะ
ค่ะ
อันงวดที่แล้วมันมาศูนย์ตามจริงมันก็สิมาสองมาสามมาสองมาสามมาหนึ่งมาสอง มันบ่เคยขาดเลยบ่ผิดเลยแหละ
อืมโอ้ยแต่แม่นผู้ใดจับได้นี่สิสามตัวพุ่นนี่เนาะนี่เนาะ
ครับแม่นครับผมก็เคยจับได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็ปีหนึ่งก็มีอยู่ครั้งสองครั้งเองเด้
โอ้ โอ้ก็ถือว่าสูตรเก่งอยู่เดะล่ะ
แต่ว่ากล้าคำนั่นแหละผมหันบ่ค่อยเล่นเลขสามตัวบ่ค่อยจับเลขสามตัวแหม
อืมค่ะ
แต่ว่าเอาเลขสองตัวบนล่างถึงนี่ก็บ่แห้งแล้วครับ
<laughs> แม่นอยู่แม่นอยู่
ผมเลยบ่เล่นเลขละเลขดับผมก็บ่ค่อยมี
ค่ะ
ผมสิหาแต่เลขมาเด้เลขเอาสูตรเก่งคือหาเลขเด่นมาเลยเอามาเลยดับเด้อบ่เกี่ยวคือหาเอาแต่เลขเด่น
อืม ค่ะ
อืม
อืม
มันก็มีสูตรของเพิ่นอยู่แต่ว่าก็บ่มีหลายของผมมันจะมีสูตรดับอยู่แค่สามสูตรเองเด้
ค่ะ
ครับมีสองสามสูตรนี่แหละแต่ว่างวดนี้มันก็ดับนั่นดับสี่อยู่ครับ
รับซี่ว่าติคะ
ครับก็พอเป็นแนวทางอยู่
ซี่อันดับซี่นี่คือบนล่างบ่คะ
ครับคือบนล่างเลยผม้
โอ ค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ไว้ไงผมก็บ่ซื้อใส่ซีนะครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะ
มันนี่คือคันเท่าได้งวดนี้มันได้3 4 5นี่ผมก็มันก็ละวันนี้สามมันก็ส้นเลยสูตรเด้
ค่ะ
ผมก็เลยชื่อเป็น73 37 7ไอ้9 9 3 3 9
ค่ะ
ครับ
อัน
แต่มันมาขาใดขาหนึ่ง
ดับนี่ดับอยู่ทุกงวดบ่คะ
โอ้ก็อยู่ครับเป็นก็เป็นปีกับพีแค่สองครั้งสองครั้งนะ
อืมโอ้โอ้โอ้ค่ะสิได้เว้าสู่อัน FC เพิ่นฟังเนาะ
ครับครับแม่นครับ
ในการตัดสินใจโอเค
ก็มีอยู่แต่ว่าหันบ่มีหลายสูตรมีบ่เกินสามสูตรไปของผมนะ
ดับเนาะค่ะ
ครับมีแต่หาเลขเด่นหาเลขตัวสิมาอย่างเดียวครับตัวสิซื้อสิได้เงินอย่างเดียวครับ
อื มค่ะอันงวดนี้ดับ4เนาะค่ะ
ครับแม่แต่ว่าแม่นครับทุกวัน
โอเคได้ค่ะ จ้ะได้ค่ะ
ครับแต่ว่ามันก็คือว่าล่ะเนาะเลขมันเพิ่นก็เขียนบอกเพิ่นหมุนกัน0ฮอด9ทั้งทุกอัน
อืม แม่นแม่น
มันก็เลยบ่คักบ่เก่งน่ะนะว่าไงผมบ่คักลางคนปัญหาแต่เลขดับลางคนผมบ่มีครับผมมีแต่หาแต่เลขเด่น
เออ ค่ะ เอาแต่ตัวที่เฮาสิซื้อเนี่ยเนาะเฮาก็ได้
ครับ
เออ
เอาปีหนึ่งผิดไม่เกิน5ครั้งหรือ
ค่ะ
30งวด50งวดนี่
อืม
แต่ของผมนี่มีสถิติ มีตลอดครับสถิตินี่คือสมุดตำรานี่คือกองเป็น สูงเป็นคืบบุญครับ
<laughs> ค่ะ อืม
ก็มักคือมักคำนวณมักอันนี้นะมันมักสะสมตำรามัก
แม่นค่ะ
ของผมนี่มันก็หาเอาเก่งๆมีอยู่7-8สูตรเก่งๆเลยนี่ครับนี่
อืม ค่ะ
อันเก่งอันบ่เก่งก็ผิดแน่ถูกแน่ผิดแน่ถูกแน่ก็เป็นเศร้าพุ่นแหละครับสินับรวมกันครับ
โอ้ แต่ว่าที่คัดมาสุดนี่คือเก่งเก่งแล้วเนาะนี่เก่งสุด
ครับแม่นคัดมาได้
อืม มันก็เก่งอีหลีตวละวังหนึ่งหันเนาะ
โอ้ผม ครับมันคันเอ็ดคักๆมัน3มื้อเลยเด้ครับ
อืม ค่ะ
<laughs> 3มื้อเต็มๆเลยก็สิได้เลย
อืม
แต่ผมมีเวลานะจนมากผมก็บ่ค่อยมี
ค่ะ
ครับผมจะมีเวลาเนี่ยเอาเก่งๆเลยนี่เอาแบบ30งวดบ่ผิดจักงวดก็มีครับนี่
อืม โอ้โอ้ยบ่ธรรมดาตัวนี้เนาะ
ครับปีหนึ่งนี่ล่ะเอาปีหนึ่งนี่ล่ะว่ายังไงบ่ผิดจักงวดเลยก็มีต้อง3ตัวนี่ต้องติดตลอดเฮาก็จะหนีจากนี่นะ
ค่ะ
ครับ อย่าหนีจากนี่อย่าหนีจากเลข3ตัวนี่เฮาก็หาตัวอื่นมาประกอบจังซี่นะครับ
ค่ะ
หาตัวที่เป็นไปได้หาตัวที่เป็นตามา เฮาก็ดักข้อมันพร้อมเลข0เลข5เลข7เลข9นี่มาเดินมาทั้งปีเฮาก็ดักข้อมันครับ
ค่ะ
คือเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้52นะ มันสิมีผมก็เอาใส่นี่แหละเอา1เอา58แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
158มาใส่1 2 4 5 8นี่
ค่ะ
เลขเอามาใส่หลักหน่วยก็ซ้ำไปซ้ำมากลับไปกลับมานี่แหละตัวใดอยู่หน่วยก็กลับตัวใดบ่หน่วยก็บ่กลับอีหยังจังซี่มันก็แล้วก็เลขสูตรอื่นมาประกบจังซี่
ค่ะ อืม
เลขสูตรอื่นมันเพิ่นมี4 5 6นี่
ค่ะ
มันสิมีอยู่สูตรของมันนะครับได้4 5 6อันงวดเมื่อกี้นี่มันก็มาหานะผมก็มาหาอยู่แต่ว่าผมพอมักหนึ่งมันก็เลยเป็น
อืม
1 5ก็เลย <laughs> มาเสียบเข้ากลางกับไว้52กับ50
อืม ค่ะ
<laughs> มันก็เป็นจังซั่นแหละครับคันมันสิบ่ถือ
ค่ะ
<laughs> คันมันถือมันก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเด้ผมให้เลขลางเทื่อก็ให้4ตัวลางเทื่อก็ให้2ตัวให้ตัวเดียวมีถือก็ยังมีเนาะ
ค่ะ อืม
ก็บ่แน่เนาะมันแต่ละงวดมันก็บ่คือกันเนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะ
ครับนั่นแหละผมเคยให้ตัวเดียวให้2ตัวจังซี่แม่นๆเลยเอาตัดสินใจเอานี่
ค่ะ
คือออกมาเนี่ยก็คือปานตาเห็นไป
เออค่ะ
มัน
อืม
มักมันเป็นแบบนี้มันเร้าใจมันตื่นเต้นแบบนี้นะเฮาเป็นนักคำนวณเนาะ
แม่นค่ะ
เป็นนักคำนวณนี่เลข100ตัว00ฮอด99นี่เลข100ตัวนี่เฮาเล่งมากตัว2ตัวนี่มัน เป๊ะนี่มันดีไหนมันใจมันเต้นมันดีนะถือว่าถือกันตักก็ว่าแต่เขาให้
มันที่สุด แม่นมันเป็นที่สุดเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับนั่นแหละ
อืม
ให้ในกลุ่มไล่คนก็ที่มันคือเขาเล่งมากนะมันถืออยู่นะครับมันเขาเล่งมันถืออยู่ในตัวเด่นตัวประกบนี่แค่ว่าสิผิดแต้มหนึ่งหรือแต้มอีหยังไปจังซี่ล่ะผิด
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัวเฮาบ่มักนะไปไง
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าสูตรเต็มมันก็มี1 2 3 4 5 5 3 15มันมี15ตัวคนเด้ตัวจริง
อืม
นะครับนั่นล่ะ
ค่ะ
คือมันจีนี่ล่ะผมก็ว่า2กับ1 2กับ1มันยังสิมาผมบอกฟัน1มันก็1เป็นต้นหลายสูตร
ค่ะ
ตามจริงอีกสูตรหนึ่งมันก็สูตรหนึ่งมันจะได้1กับ0
ค่ะ
1กับ0โดด1ได้5กับ7เนาะ มันก็50นั่นบ่50 51ตัว 5ผมบ่เอาเลยผมว่าเลขบ่มี0ผมว่ามันก็ไปกับ51บัดนี้ 71บัด50ผมบ่เอาจังซี่นะแต่ตามจริงมันก็ถูกทั้งบนทั้งล่างหมดล่ะคันสิว่าไปนะ
ค่ะ แม่น อืม ค่ะ แม่นอยู่ค่ะ
มันเข้าทั้งบนทั้งล่างหมดล่ะคันสิเอาเลขกันอันนี้หลายมันก็ สูตรมันยังสั่นอยู่แต่ว่าเฮา
ค่ะ
จับบ่ถือจับบ่มักบ่มักบ่ถือจังซี่นะก็ให้ FC ไปพิจารณาเอาเนาะครับเนาะหาเพิ่น
ค่ะ แม่นค่ะ
เลขอันฝันท้ายรถท้ายอีหยังเพิ่นคือผมไปเมื่อกี้ผมคนอยู่อุดรพุ่นเด้ว่าคนอยู่ขอนแก่น
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้
ครับครับครับมัน
จ้าขอบ
กันไปยาวๆครับเบิ่งกันไปด้นๆครับผม
แม่นแม่นอยู่
<laughs>
<laughs> โอ้ยสุดยอดขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับครับผม
ค่ะสวัสดีเด้อค่ะเด้อ
ครับโชคดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ
โชคดีคือกันค่ะสวัสดีค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากเซียนฮ่มขามนะคะพี่น้องคะเอาเลขมา 100% หรือว่าเลขประกบนะคะเลขมา 100% 6789นะคะพี่น้องคะ6789เน้น7ค่ะเลขติดบนล่าง259เน้น9ค่ะลักหน่วยบนล่าง02369เน้น3ค่ะจับคู่ค่ะพี่น้องคะชุดบน72 73 76 79ตัวกันคือ75เซียนฮ่มขามแล้วเน้นชุดบนนี้7273นะคะพี่น้องคะบันนี้ล่างค่ะล่าง92 93 95 96ตัวกัน90ล่างเน้น9293นะคะไปพี่น้องคะ บัดนี้นะคะสำหรับแนวทางของเซียนฮ่มขามงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมานี่หลักหน่วยมี1มี2แต่ว่างวดที่ผ่านมาที่เซียนฮ่มขามเราเว้าเรามัก1เป็นหลักหน่วยเนาะเราก็เลยเอาหา1ซะนี่พี่น้องหา2ก็มีเราตัดถิ่ม นะคะพี่น้องคะ เลขประกบนะคะหรือว่าเลขมา 100% นะคะเข่า0กับ8ค่ะแล้วก็เลขติดบนล่างเข่า5กับ8หลักหน่วยบนล่าง เข่า2นะคะพี่น้องคะเข่า2บนนะคะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ตามหลักของเรานะคะ ของเราเข้า52เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ของเราเข้า52นะคะ แต่ว่าบังเอิญว่างวดที่ผ่านมาเราจับคู่ให้ เราบ่มัก 2 เรามัก 1นะคะ พี่น้องคะ งวดนี้คือกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องบ่มักที่เราจับคู่ให้ พ่อแม่พี่น้องจับเอาเองในหลักที่เราให้มานะคะ บ่ว่าสิเป็นเลขมา 100% ติดบนติดล่าง เลขหลักหน่วยเนาะ ให้จับเอาเองก็ได้นะคะ พี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สถิติของเรานี่ก็เดินดีนะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับแนวทางจากเซียนฮ่มขาม แนวทางรัฐบาลไทยต่องวดนะคะ วันที่ 16 สิงหาคมค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมค่ะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากเซียนฮ่มขามค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะ แนวทางของเซียนฮ่มขามนะคะ รัฐบาลไทยวันที่ 16 ค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ